ไหน งามบ่ โอ้ หาไปหามาก็พ้อตัว บ่ต้องฟ้าวดอก
ดอกนึง
โอ้ มันบ่เคยย่างลงล่างเทื่อเนาะ เอา เก็บ
หมด เอาดอกตูมก่อน
โอ้ ดอกนี้งามอีหลีว่ะ ดอกตูม โอ้ ของแท้เลย
มดก้อยก็เท่า
โอ้ย มด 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 มดหลายเด้อ มดแดงไฟตัวนี้
นี่ สามดอก สี่ดอก
โอ้ เอาเก็บมาก็เดินผู้ถือ
เออ นี่ เลขหมด โอ้ มดกัด
มาจุเทื่อบ่ได้ลงมาหาพี่เลย
ตัวนี้กระจูมงาม ฮะ โอ้ ตัวนี้บานงาม
ตัวนี้บานงามแท้ โอ้ โถ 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 มัน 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 มาบุญบาดนี้ ย่างโค้งกันทั้งรถ โอ้ พี่ พี่ โอ้ย หาไปหามาหลายตัว พี่ อยู่ในน้ำพี่ก็มี เออ เก็บตัว เอา นั่น บ่ใส่มาเด้ พี่ ในน้ำก็มี บ่ใส่แท้ ฟังน้ำดีไหมครับ เออ น้ำมันเกิดขึ้นมา เออ เอ้ย มันย่างไปเลยก็บ่ได้ต้น มันไปเลยก็บ่ได้ต้น พี่ มันมีหลายดอกอยู่ เหี้ย ฮะ มา พี่เต็มอยู่ บ่มา บ่มาก็เก็บผู้เดียวก็ได้ คันสิมาก็มา ได้น่ะ เก็บตัวนั้นก็ได้ เอ้า น้ำขางพี่ สี่ห้าดอกอยู่ เอ้ย มันว่าสิได้ป่น บ่แม่นตัวจะแกงตัวบาด เออ นี่ดอกนึง เอา สี่ สองดอก สามดอกอยู่
ถ้าคุณเก็บ
โอ้ โอ้ นี่ เอาไปป่น พี่ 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 มันจะเปิดออกให้ เปิดออกให้เก็บรถมัน
โอ้ย มาเห็น มาพ้อกันตอนเฒ่าเนาะ
ว่าแต่สิบ่อันมี เอาลงมาบ่ได้ปล่อย ตุ่มๆ บ่มี มีแต่บานๆ พี่สองดอก
เอาเลยเจ้าข้าง
สองดอก นั่นดอก นั่นล่ะ มันสองดอกครับ เก็บแห้งไป เพราะว่าบานแล้ว บานแล้ว บานแล้ว มันหลุดง่าย โอ้ นี่ งามอยู่เด้ เห็นทว่าจั่งซี้ก็ได้ ได้แกง ได้แกง ไอ้ฝุ่นคือบ่ออก โอ้ หลุด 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 นั่น หลุดอีหลี เอาห่อเสื้อ ห่อเสื้อก็ได้ตั๊ว หมดแล้วบ่ หมดแล้วมั้ง ไปบาด โอ้ ไปแน่อยู่ ห่อเสื้อได้บาด ห่อเสื้อเลย